สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอมาแชร์ในเรื่องของประสบการณ์การดื่มกาแฟอเมริกาโน่ร้อนผสมน้ำผึ้งแล้วก็ผสมกับมะนาวครับ ซึ่งต้องบอกครับว่าผมเองเนี่ยก็ชอบที่จะเป็นไข้หวัดประจำนะครับ แล้วก็มีอาการไอเกิดขึ้นโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็ชอบดื่มกาแฟนะครับ แต่ว่าเวลาเป็นไข้เนี่ยผมก็จะงด แต่ว่าเมื่อวานอดไม่ไหวก็เลยอยากจะดื่มอเมริกาโน่ร้อนผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็ใส่มะนาวไปลูกนึงนะครับ ซึ่งผลที่ออกมาปรากฏว่าอาการไอเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้มาอวยกาแฟเมนูนี้หรือว่าร้านกาแฟของผมหรอกนะ แต่ว่าผมมองว่าไอตัว เมนูกาแฟตัวเนี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของการไอได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดไม่เชื่อผมก็ลองดูนะครับ คนที่ชอบดื่มกาแฟ แต่ว่าถ้ามีอาการเป็นไข้หวัด แล้วก็อดไม่ไหวก็ลองดื่มเมนูนี้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยสมานแผลในคอแก้อาการไอได้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้ขอแนะนำง่วงเมื่อไหร่ก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันที่ฮิมทางคาเฟ่นะครับ